คำว่าตถาคตนั้น ที่หมายถึงพระองค์นี้ตรัสรู้ธรรมะอันถ่องแท้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นรวมถึง อาสาธารณญาณหก อาสาธารณญาณหกนั้นถือว่าเป็นความรู้ความสามารถพิเศษ มีเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาสาธารณญาณหกข้อหนึ่งสอง มีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพุทธจักษุถ้าที่ใดที่ว่าพระองค์ตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ อันนั้นให้รู้เถอะว่าหมายถึง อินทริยปโรปริยติญาณและอาสยานุสยญาณ พระญาณทั้งสองนี่แหละที่เรียกว่าพุทธจักษุ ถ้าดูใน อรรถกถาเนี่ยจะเจอบ่อยมาก ที่พระองค์นี้ตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ นี่มาดูยมกะปาฏิหาริยญาณ ยมกะปาฏิหาริยญาณ ญาณที่แสดงแสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่คู่ ที่แสดงเนี่ยเห็นชัดเลยก็คือแรกตรัสรู้วันที่แปดหลังจากการตรัสรู้เนี่ยพระองค์ก็แสดงยมกะปาฏิหาริย์ แล้วหลังจากนั้นที่พระองค์ไปสงเคราะห์พระญาติ สงเคราะห์พระญาติที่กรุงกบิลพัสก่อนแสดงจริยาปิฎกและพุทธวงศ์ พระองค์ก็แสดงยมกะปาฏิหาริย์ และอีกที่หนึ่งก็คือที่เมืองสาวัตถี ที่ควงคันดามพฤกษ์ ในอรรถกถาคุตกะนิกายอุทานหน้าสองร้อยสามสิบหกย่อหน้า อันหนึ่งยมกะปาฏิหาริยญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันเป็นเหตุเนรมิตเนรมิตฤทธิ์ที่ทำต่างๆกัน ไม่ทั่วไปแก่บุคคลอื่นคือไม่มีผู้อื่นทำได้แบบนี้นะ อันทำท่อไฟและสายน้ำให้เป็นไป อย่างเช่นพระกายเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องหน้าเบื้องหลัง นะหมายความว่าถ้า ท่อไฟในพระกายเบื้องเบื้องบน สายน้ำก็จะเป็นพระกายเบื้องล่าง ถ้าพระกายเบื้องล่างเป็นท่อไฟ พระกายเบื้องบนก็จะเป็นสายน้ำเนี่ยนะก็ก็จะสลับกันอย่างนี้ พระกายเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องหน้าเบื้องหลังพระเนตรข้างซ้ายข้างขวา พระกันคือหูเนี่ยนะ ด้านขวาด้านซ้ายพระนาสิกจมูกด้านขวาด้านซ้าย จะงอยพระอังสาก็คือบ่าด้านขวาด้านซ้ายพระหัตถ์ข้างขวาข้างซ้ายพระปรัดคือสีข้างเบื้องขวาเบื้องซ้ายพระบาทคือเท้าเบื้องขวาเบื้องซ้าย พระองคุลีคือนิ้วนะ ระหว่างพระองคุลี ทางขุมพระโลมา ท่อไฟกับสายน้ำเนี่ยนะไหลไป พร้อมกับพระรัศมี รัศมีมีสีหกประการ ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ว่าในที่นี้พระตถาคตทำยมกปาฏิหาริยญาณไม่ทั่วไปกับสาวกทั้งหลาย คือท่อไฟพุ่งออกจากพระกายเบื้องบนสายน้ำพุ่งออกจากพระกายเบื้องล่างท่อไฟพุ่งออกจากพระกายเบื้องล่างสายน้ำพุ่งออกจากพระกายเบื้องบนดังนี้เป็นต้น อันนี้ถือว่าเป็นพุทธญาณหรือว่า ฤทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ไม่สาธารณะแก่บุคคลอื่น การแสดงฤทธิ์อย่างนี้เนี่ยนะไม่ใช่แสดงให้บุคคลตกตะลึง ถึงความงงงวยอัศจรรย์ใจเล่นๆเท่านั้นไม่ใช่แค่นั้น แต่เป็นการปลูกฝังศรัทธาให้มีต่อพระองค์ เมื่อเขามีศรัทธาต่อพระองค์อย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีใจรักมีใจมุ่งมั่นไปหาพระองค์พระองค์ก็ตรวจดูวาระจิตของเขา ตรวจดูอุปนิสัยตรวจดูวาสนาของเขาเป็นต้น พระองค์ก็แสดงธรรมตามสมควรแก่วาสนาตามสมควรแก่บุญที่เขาสั่งสมมา เมื่อเขาได้ฟังธรรมด้วยจิตใจที่เลื่อมใสเช่นนั้นแล้วเขาก็มีการตรัสรู้ อย่างที่แสดงยมกะปาฏิหาริย์ ที่เมืองกบิลพัสเนี่ยก็บรรลุหลายโกฏนับเป็นโกฏโกฏเลยแหละ เขาไม่มีว่านับหนึ่งสองเป็นต้นเนี่ยนะแล้วก็ตรัสรู้ที่ เมืองสาวัตถีก็ตรัสรู้อีกหลายโกฏพันแต่ละแห่งที่พระองค์แสดงนั้นมีประโยชน์หรือเป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์หาประมาณไม่ได้ นี่มาดู พระญาณอีกอันหนึ่งเนี่ยนะที่ที่เป็นเหตุให้เรียกพระองค์ว่า มหากรุณิโกพระผู้มีกรุณา ก็คือมหากรุณาสมาบัติญาณนี่แหละ แล้วก็เป็นบทสวดที่เขานิยมสวดมากมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตเนี่ยเป็นต้นนะ ก็อาศัยพระมหากรุณาอันนี้แหละเป็นเหตุให้ สดุดียกย่องสรรเสริญพระพุทธเจ้า